ສະບາຍດີ LT Vision เมืองท้องถิ่นเมียนมาเจอฝนตกหนักรายวันมากสุดกว่า 50 ปี ตอนนี้นอกจากประเทศไทยที่มีฝนตกหนักแล้วนะครับ ประเทศในอาเซียนหลาย ๆ ประเทศอย่างเช่นประเทศลาวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีที่ประเทศเมียนมานะครับ เรามีภาพมาฝากกันนะครับ ก็คือในเรื่องของฝนที่ตกหนักนะครับ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาและอุทกวิทยาของเมียนมาเปิดเผยครับว่าที่นครย่างกุ้ง และเมืองเจ้าผิวทางตะวันตกของเมียนมาต้องเผชิญกับฝนตกหนักรายวันสูงสุดในรอบกว่า 50 ปี เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ โดยย่างกุ้งซึ่งเป็นอดีตเมืองหลวงของเมียนมา มีปริมาณน้ำฝนรายวันสูงสุดในรอบ 54 ปี โดยปริมาณน้ำฝน 170 มิลลิลิตร โดยในวันพุธที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับตัวเลข 149 มิลลิลิตร ในเดือนสิงหาคม 2019 ส่วนเมืองเจ้าผิว เมืองใหญ่ในรัฐยะไข่มีปริมาณน้ำฝน 502 มิลลิเมตร สูงสุดในรอบ 58 ปี เมื่อเทียบกับ 272 มิลลิลิตร ในเดือนสิงหาคม ปี 1997 โดยเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ ท่านละตูน ผู้อำนวยการกรมอุตุนิยมวิทยาเผยกับสำนักข่าวซินหัวครับว่าปริมาณน้ำฝนที่สูงเป็นประวัติการณ์มีปัจจัยมาจากลมมรสุมรุนแรงที่พัดจากฝั่งตะวันออก แต่ทว่าปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยในปีนี้ยังคงอยู่ในระดับต่ำครับ แม้ว่าจะมีฝนตกหนักในวันข้างต้น ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงวันพุธส่งผลให้บางพื้นที่ในย่างกุ้งน้ำท่วม โดยปกติครับฤดูฝนของเมียนมาจะเริ่มกลางเดือนพฤษภาคมถึงปลายเดือนตุลาคม และมักจะรายงานปริมาณน้ำฝนสูงเฉลี่ยในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมครับ อย่างไรก็ดีนะครับ จากรายงานกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยครับว่าเมืองในเมียนมาต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนในเดือนกรกฎาคมปีนี้ สูงทุบสถิติในรอบ 70 ปีครับ โดยท่านละตูนได้กล่าวครับว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอาจนำไปสู่สภาพอากาศที่รุนแรงในอนาคต แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี